ยูเทิร์นทางเข้าเขื่อนปราณบุรี ร้านสุจริตการช่าง จำหน่ายวงกบประตูหน้าต่าง นี่ลุงใหญ่ก็เดินทางมา เก็บเงินค่าโฆษณาวิทยุเหมือน ทุกครั้ง พนักงานเยอะเหมือนกันนะครับ พนักงานก็ ทำงานกันอย่างขมักเขม้น ส่วน เจ้าหน้าที่ของ ที่นี่ก็ นี่นะดู ซึ่งย้ายมาจาก ข้างใน ตำรวจก็ตอนนี้ ย้ายไปที่นี่ได้ประมาณสักสองปีได้แล้ว ข้างในมีพนักงานเยอะเดี๋ยวจะเข้ามาถ่ายดูอีกทีครับตอนนี้ขอ ขอเข้าไปเก็บตังค์ก่อน ที่เห็นไกลๆคือแยกเขื่อนปราณบุรีบ้านลุงใหญ่ครับมี ถนนเข้าไปทางเขื่อนปราณบุรีแล้วก็มีตลาดนัด ตอนนี้ก็ พามา ดู งานต่างๆของร้าน ร้านสุจริตการช่างนั่นเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหนิง
ถ่ายทำเหรอคะ
ขออนุญาตเขาแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปถ่าย นี่ก็มีพนักงาน
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
ลูก สองคนครับแล้วก็มี พนักงานที่หยิบของครับให้ดู บานประตูนะครับที่ สวยงามก็ เยอะเลยทำไว้สำเร็จรูปครับ เพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับที่เห็น ก็สามารถที่จะมาซื้อได้เลยครับเพราะว่าทำไว้สำเร็จรูปเรียบร้อยหมด มีบานประตูบานหน้าต่าง มีโต๊ะ เป็นโต๊ะนักเรียนสมัยลุงใหญ่เรียนเลยนะเนี่ยวงกบประตูหน้าต่าง ครับมากมายโต๊ะอาหาร โต๊ะอาหารนี่น่ากลัวใช้จริง <laughs> ใช้จริงด้วยแล้วก็มีที่ทำไว้ขายด้วย ก็มีไม้เก่าที่เอามาทำ ยิ่งใหญ่ไม่เคยเดินเข้ามาทางนี้เลยนะเนี่ย อืม เอ่อลูกชายเจ้าของก็ เป็น เป็นคนที่ชอบสะสมเกี่ยวกับรถต่างๆที่บ้านที่เขานอนที่อยู่ตรงในซอย มีรถ เก่ารถโบราณสะสมไว้มากมายเลยนะ อู้วงกบประตูหน้าต่าง ประตูหน้าต่างสวยมากมีของ โบราณ อื้อหือใหญ่พาเข้าไปดูอย่างนี้ดีไหมโอ้ครับก็ใช่นิดหน่อยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเอ่อประตูหน้าต่างพวกนี้มีสำเร็จรูปไหมครับ ที่ว่ามาซื้อได้เลยเงี้ยมีไหม
ได้เลยค่ะ
อ๋อครับ อืม เป็นประตูที่
นอกไซต์ก็สั่งได้ นอกไซต์สั่งได้
เออ
แล้วก็มาตรฐานก็มีค่ะ
อืม
สำเร็จรูป
อยากให้คุณหนิงช่วยบอกเอ่อสถานที่ตั้งร้านกับเบอร์โทรศัพท์ครับ
ค่ะ สถานที่ก็เลยโตโยต้าปรานบุรี
อืมเอาเป็นเบอร์โตโยต้าครับ
ค่ะแล้วก็ยูเทิร์นหน้าทางเข้าเขื่อนปาน
อืม
ขึ้นมา ห้าสิบ เมตร
อืม
ร้านอยู่ซ้ายมือติดถนนเพชรเกษมนะคะ
อืม
ค่ะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ สาม สอง หก สอง สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า ค่ะ
อืม เป็นที่ลุงใหญ่ถ่ายตอนหน้าร้าน แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่เบอร์โทรไว้นานพอสมควร แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ เอ่อ ถ้าฟังไม่ทันก็เปิดย้อนกลับไปนะครับ
ค่ะ หรือว่าติดต่อมือถือก็ได้นะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง สาม สอง หนึ่ง สาม ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์ที่ติดต่อกลางคืนอะไรต่างๆทุกตลอดยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
โอ้ สิบสอง ชั่วโมงพอค่ะ
อ่า ไม่เอายี่สิบสี่
สิบสอง พอค่ะ
<laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณคุณหนิงมากนะครับ แล้วก็
ค่ะขอบคุณลุงใหญ่มากค่ะ
จ้าครับ ก็
อ่ะข้างหลังคะนิดนึงค่ะ
เออ
คนงาม
ครับ ก็อยาก
เฮ้ยซูมจังนะคะลุงใหญ่ค่ะ
ฮะ
คนสวยนี่ซูมจังนะคะ คุณหนิงนี่รู้สึกถ่ายห่างมากเลย
<laughs> ก็ โอ้ถ่าย <laughs> ถ่ายต้องถ่ายให้ทั้งสองคนเลยครับ ก็ที่นี่มีพนักงานกี่คนครับ
ค่ะ
พนักงานที่อยู่ในร้าน
เอ่
ผู้หญิงผู้ชายที่ทำงาน
อประจำร้านจะมีสองคนนะคะมีน้องขวัญกับพี่หนิงสองคนค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็คนงาน
ค่ะ ก็ก็ตรงนั้นก็จะเป็นส่วนฝ่ายโรงงานก็จะประมาณสักสิบคนเนี้ย
ฝ่ายโรงงานมีคนงาน สิบคนครับอืม
ประมาณค่ะ
ก็ทำวงกบประตูหน้าต่าง
ใช่ค่ะ
จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับการตกแต่งบ้าน
ตกแต่งงาน built-in ทุกชนิดค่ะ
แล้วก็สี
ค่ะสีทาบ้านสีทาพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทุกอย่าง
มีสี อืม
ค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายข้างหลังหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปตัดต่อ ใช้คอมพิวเตอร์ตัดต่ออีกทีหนึ่ง
ตัดให้สวยนะคะลูก สวยนี่
<laughs> เดี๋ยวส่งให้ทางลิงก์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวส่งให้ทางลิงก์
ตัดให้ดีต่อให้ดีนะคะ
<laughs> ครับ ลุงทำงานที่นี่กี่ปีแล้ว
ครับ
ทำงานที่นี่กี่ปีแล้วลุง
กี่ปีแล้วจำไม่ได้แล้วคนเนี้ย
จริงเหรอ นานแล้วเหรอ
อ่า
ลุงอยู่นานแล้วเหรอ
นานแล้วครับ
โอ้ ตั้งแต่ร้านเก่าเลยเหรอ
ครับผม นาน
อืม ขอทำงานที่นี่หลายปีแล้วเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ผมนะครับ มาอยู่ที่นี่แล้วครับ
อ๋อบ้านอยู่ปรานบุรี
ครับ
บ้านเดิมมาจากไหน
มาจาก
บ้านเดิม
พระประแดงครับ
พระประแดงเหรอโอ้ เป็นช่างฝีมือ
มาอยู่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
อืม
ทำงานที่นี่มานานแล้ว
เออ ทำงานที่นี่ก็เป็นสิบปีแล้วว่างั้นเถอะ
สิบปี
อืม
ยี่สิบปีแล้วครับ
ตั้ง ตั้งแต่อยู่ร้านเก่านะ
ครับผม
ครับโอ้ ก็ มีงานประมาณนี้เลยครับ อืม พนักงาน หรือผู้หญิงทาสี น้องโป๊สีเหรอพนักงาน แต่งสีตกแต่งสี ทำสี เออ ทำที่นี่กี่ปีแล้วน้อง
หลายปีเลย
ฮะ
หลายปี
หลายปีด้วยเหรอโอ้มีคนเก่าคนแก่นั่นเลยแสดงว่าเฒ่าแก่เขาใจดีนะ
ใจดีมากค่ะ
คน เลอคนไม่ค่อยเปลี่ยนเลย
ใจดี
เออใช่น้องทำงานกี่ปีแล้ว น้องทำงานที่สุจริตการช่างกี่ปีแล้ว ฮะ ว้ายสิบปีเลยเหรอ ตายแสดงว่าที่นี่ดีมาก เออนี่น้ำล้นแล้วทำไมไม่ติดก๊อกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปบอกคุณหนิง น้ำล้นแล้วเนี่ยทำไมไม่ติดก๊อก <laughs> เออใช่ อืม โอเคข้างใน เสียงดังมาก ตอนนี้กำลังทำถนนอยู่พอดีเลย นะ โอเคข้างในเสียงดังมากเลย ลุงใหญ่พาชม ด้านหลังครับ พนักงานที่นี่อยู่กันเป็นสิบสิบปีเลย แสดงว่าเฒ่าแก่ใจดีมากจริงๆก็มีเครื่องมือทำเอง โอ้เย็นมากพัดลม อืมอืม อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายดูข้างในหน่อยนะ เออ ข้างในดูเครื่องมือเครื่องไม้หน่อย โอ้โหที่ดีนี่โล่งข้างหลัง อืม เครื่องมือแต่ละชิ้นครับ อืม ทีนี้ก็มี ประตูหน้าต่างของตัวเองโอ้โหบรรยากาศข้างนอกสุดยอด อืม โอเคครับ อันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์สิบนาทีละ เดี๋ยวกล้องนี้ยังไม่เลิกครับ อยู่ที่ร้านสุจริตการช่างนะครับ